FC โยนไม้พายทิ้ง โบว์ อาเล็ก หวานมดไต่รักครั้งนี้จะเป็นนิรันดร์แม้ความสัมพันธ์เปิดเผยชัดเจนแต่ไม่พร้อมใช้คำว่าแฟนสำหรับคู่ของนางเอกหน้าหวานโบว์ เมลดา กับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชที่นับวันยิ่งหวานฉ่ำแม้จะมีคนแซะแต่ก็ no สน no care ซึ่งวาเลนไทน์ปีแรกของทั้งคู่ก็มอบดอกไม้ให้กัน ก็มีให้ดอกไม้กันตามประเพณีแหละ คือจริงๆแล้วดอกอันนี้โบเคยเปิดในอินสตาแกรมว่าทำไมในไทยไม่มีใครจัดดอกไม้ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดู ก็สักพักใหญ่ๆก็คือไม่คิดว่าพี่เล็กจะให้เลยนะ เพราะว่าเขาเคยบอกว่าไม่อยากให้มันเปลืองตังค์เราเลยไม่ได้คาดหวัง ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกหนึ่ง เขาก็เลยหยิบขึ้นมา ล่าสุดหนุ่มอเล็กได้อวดภาพดอกกุหลาบดำหนึ่งดอก งานนี้ทำเอาแฟนๆแต่กดไลค์และคอมเมนต์สนั่นไอจีเพราะการให้กุหลาบดำหมายความว่ารักของเราคือรักนิรันดร์และหนึ่งดอกก็คือเธอหนึ่งเดียวของฉันเท่านั้นอะไรประมาณนี้